สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Shogun Total War 2 Fall of the Samurai นะครับสำหรับในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะ เจ้าไซโก้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ จอมพลไซโก้ทาคาโมริของเราฮะ โดนบุกอีกแล้วนะครับ มันมีก่อนหน้านี้ด้วยนะที่ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ก็โดนโจมตีอยู่เรื่อยๆเลยครับผม และครั้งนี้ครับ เจ้าไซโก้ครับนำทัพมาทั้งหมด 773 คนนะฮะ เหลือกองกำลังอยู่เท่านี้นะครับผมฝั่งศัตรูนะครับนำโดยโกโตะมาซามุเนะนะฮะ แล้วก็มีกองกำลังพลอยู่ที่ 1,668 นาย แล้วก็กำลังเสริมอีก 324 นายนะครับพลปืนธรรมดาอีก 2 กองร้อยที่เป็นกำลังเสริมทัพเข้ามานะครับ ก็มาดูกันนะฮะว่าศึกในครั้งนี้จะชนะหรือไม่นะครับผม แต่ว่าทาง AI เขาประเมินไว้เราเกือบ 50% เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับผมไซโก้เราฮะจะชนะศึกในครั้งนี้หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผม ขอเอาพลปืนธรรมดาครับ ประจำไว้ตรงกำแพงนี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอานายพลไม่ใช่สิ กองกำลังทหาร light infantry โหเหลือน้อยมาก โอ้โห แต่ละกองร้อยเหลือไม่ถึง100 คนครับ ยากเลยครับ ยากมากเลยอ่ะ งั้นเหรอผมตัวนี้อย่างนี้ดีกว่า คือที่ต้องการให้พลทหาร light infantry นะครับ ประจำอยู่ตรงภาคพื้น เพราะว่ามันจะสามารถใช้ skill คุกเข่ายิงได้ คุกเข่ายิงก็คือแถวหน้าคุกเข่าแล้วแถวหลังยิงครับ ก็คือเหมือนว่าเราเหมือนทำ damage ได้2 เท่าว่าอย่างนั้นเถอะครับ แล้วก็พลหอกเราฮะ เดี๋ยวเราประจำตรงหน้าประตูไว้ก่อน ว่าจะไปทางทิศทางไหนดีนะครับผม ส่วนจอมพลไว้ตรงนี้ โอเคเริ่ม
Today, sir, we defend.
ตรงนี้ไม่มีใคร มีมาทางฝั่งขวาฝั่งเดียว ฝั่งซ้าย โอเค เราเลื่อน move ไปทางซ้ายครับ
Line infantry! On the line, sir!
แล้วก็มาประจำตรงนี้ครับผม กองทัพ กองร้อยนี่ดู เล็กนิดเดียว มันเหลือน้อยมากครับ โดนโจมตีบ่อยมาก โดนล้อมบ่อยมาก มากๆฮะไซโก้เราก็ยังชนะมาได้ มาดูกันฮะว่าศึกครั้งนี้จะรอดหรือไม่นะครับ
Levies are waiting orders.
ตรงนี้ไม่มีใคร โอเคอยู่ ส่วนตรงนี้ โอ้โห เยอะเลย ด้านนี้ก็ยัง มีอยู่บ้างครับ มุมตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอานายพลเรามาตรงนี้ครับ เคลื่อนมาก่อน ก็เป็นไปได้ว่าผมเอาพลหอกมาตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เราไร้การป้องกันครับ มันมาทางขวาด้วย โอเค
Ready for orders.
คุกเข่ายิง
Preparing to fire! Sweep them from the field!
ถ้าเรามีกองกำลังทหาร light infantry เยอะๆนะฮะ ก็จะ เล่นง่ายขึ้นครับ แต่ว่าตอนนี้เราเหลือน้อยมากครับ เหลือแต่พลปืนธรรมดา
Line infantry!
บุกเยอะเกินครับทางฝั่งศัตรูนะครับผม
Levies at your command. Spears at the ready!
ประจำพื้นที่ไปก่อน โอ้โห เยอะว่ะ
On the line, sir!
ต้องมารอลุ้นกันครับ ว่ายังไงครับ เปอร์เซ็นต์ของเราทางมุมขวาบนครับ AI เขาประเมินไว้ว่าเราชนะน้อยมากครับ คือประมาณว่าทหารนั่นคือเปอร์เซ็นต์ทหารที่เรา ต่อฝั่งศัตรูครับเหลือเท่านี้ครับ <coughs> เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยครับนะครับหลอดเหลืองเรามีเท่านี้หลอดสีแดงครับจำนวนเปอร์เซ็นต์ของทหารที่มันมากกว่าเรามากครับ เปิดธนูไฟแล้วครับ เราเน้นเอายิงซามูไรก่อนซามูไรมันเป็นปัญหามากฮะ ดาบคาตานะ
Hold positions!
เปิดธนูไฟครับ มันยิงตรงนี้ก่อนไหม ยิงตรงไหนก่อนก็ได้
Positions!
รอลุ้นครับโอ้ยเปิดฉากยิงแล้วครับ โฮไปก่อนได้ปะมันโฮไม่ได้อะแต่ไม่เป็นไร คือผมอยากจะให้มันหยุดยิงก่อนเพราะตัวยิงตัวนี้มันโดนยากครับ แต่ไม่เป็นไรให้มันยิงไปก่อน โอ้ยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ต่อตัวนี้ก่อนเลย คุกเข่ายิงครับ ลุยเต็มที่ครับลุยเต็มที่ เอาให้แตกเอาให้แตก สวยครับขวัญกำลังใจมันฝ่อแล้วฮะ เพราะว่าผมจะเอาพลหอกเนี้ยประจำกำแพงตรงนี้ครับ ยังไม่อยากเอาไปลงไปบวกมากสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้ตรงนี้เหมือนจะกันอยู่นะครับ ใครขึ้นมาก็โดนยิง ซามูไรครับซามูไร ซามูไรก็เจอกระสุนปืนก็เข้าเหมือนกันครับ วิ่งล้มวิ่งล้มวิ่งล้ม สวยหรือเปล่าอ๋อยังมีอีกยังมีอีกโอ้โหมาเยอะมาเยอะมาเยอะอยู่มาเยอะอยู่
Sir, reports have it that your tower is in enemy hands.
ผมประจำนี่นะฮะบนกำแพง เฮ้ยประจำกำแพงสิ มันไม่ประจำกำแพงให้ผมอะ เออไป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  มันชอบบั๊กครับไปประจำกำแพง สวยครับ ซามูไรมันน่าจะอ๋อเหลือนิดเดียวครับแต่ว่าจิตใจมันยังไม่แตกพ่ายนะครับผม สวยยิงได้สวยอยู่ โอ้โหโอ้โหยิงแบบรัวมากครับ ตรงนี้เอาอยู่ไหมตรงนี้น่าจะเอาอยู่ครับเพราะตรงนี้มันแตกพ่ายอยู่เหมือนกันจิตใจมันแตกพ่าย สวยครับสวยครับเราผมมาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง พลปืนเรายิงดีมากครับ light infantry ทำงานได้ดีมากครับผม โอ้โหนี่มันจะอ้อมมาตรงนี้ครับจะมาปีนด้านข้างแน่เลยฮะ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวเรามาตรงนี้ต่อเลยครับ มันอ้อมมาว่ะ สวยงามครับ ซามูไรครับใจจิตใจสลายไปแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องยึด ป้อมนี้ต่อครับเพราะว่า ป้อมมันก็ตอดเรามาเรื่อยๆนะครับ สวย เฮ้ยเฮ้ย โดนไหมโดนไหมใคร stand firm วะ ผมนี่มันนี่ก่อน นี่มันตรงนี้ก่อน
Sir, I fear your general is in mortal peril, sir.
อย่างนี้เลย เดี๋ยว ยังไงดียังไงดี พลม้าเราตายเอ้บอดี้การ์ดตายไปคนหนึ่ง ทำอะไรไม่ถูกเลยว่ะเดี๋ยว เอามายึดตรงนี้สิยึดก่อนยึดก่อน พลหอกเราอย่างไรอย่างไรเป็นอย่างไร ตั้งแถวตั้งแถว
The men have taken an enemy tower.
ครับ
At the double!
มี5คนก็ยิงครับมี9คนก็ยิง สวย เอาให้สุดเอาให้สุด สวยแตกพ่ายไป พลหอกเราเป็นอย่างไรบ้าง ให้กำลังใจครับให้กำลังใจพลหอกเราหน่อย ขึ้นมาข้างบน เรามาป้องกันนายพลดีกว่าครับ โอเคครับเราไปให้กำลังใจตรงนี้ครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้โอ้ยแหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสวยช่วยลูกน้องยิงย่อย ยิงย่อยยิงย่อย ถอยไปดิถอยถอยถอย
Levies at your command. My orders, Lord.
ฆ่านายพลมัน
To me.
หายแล้ว ชิบหายแล้ว ผมว่า เชี่ยรอช่างให้เลย ถ้าเราฆ่านายพลได้คือจบฆ่านายพลมัน ต้องฆ่านายพลแล้วครับ
Sir, a unit has fired off all its ammunition.
ต้องลุยนายพลครับต้องลุยแล้ว
Stand fast!
ชิบหายแล้วสู้นายพลมันสู้นายพลมัน โอ้ยล้มเป็นนั่นเลยเฮ้ยแต่ว่าเราฆ่านายพลมันได้ป่าวะ โอ้นายพลเรา โอ้ยนายพลเราตายหรือเปล่า นี่นายพลเรา
A unit has used all available ammunition.
Stand firm! To me!
เราฆ่านายพลมันได้ครับ สู้มันนายพล
Your general has fallen.
อ๋อ
The men need a leader, sir.
สู้ไม่ได้ครับ ไซโก้ของเราผู้ล่วงลับเต็มที่แล้ว
Second rank preparing to fire!
อ๋อ มือนี้ในที่สุดก็ถูกยึดครับโอ้โหผมเต็มที่กับผมแล้วของผมแล้วจริงๆครับ ปานีชีวิตข้าด้วยนี่ครับโอ้โหสุดท้ายฆ่าได้
Retribution! Levies at your
สู้จนตัวตายพลทหาร ไม่ไหววะ เต็มที่แล้วจริงๆครับ มันเยอะมากครับ มันขึ้นมาได้รวดเร็วมากแต่ว่าเหมือนผมจะฆ่านายพลมันได้นะแต่เมื่อกี้เท่าที่เห็นไม่แน่ใจว่าฆ่าได้หรือเปล่านะครับ กระบวนท่าซามูไร แล้วหนึ่งคนแล้วสองคนครับ เพื่อ คนสุดท้ายครับโอ้โหโดนล้อมขนาดนี้ มึงยอมแพ้ซะ
A whole unit has fallen to the enemy.
โอ้โห หมดเลยครับหมดทั้งกองทัพ โอ้โห สู้ไม่ไหวจริงครับไซโก้ของเราวาระสุดท้ายของไซโก้ครับ มันมีทั้งหมด 1,982 นายนะครับแต่ว่าเหมือนทหารมันจะ มี ศักยภาพมากกว่าเราเยอะนะครับเพราะว่าไซโก้เราก็สูญเสียทหารไปในกองพันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ 1,900 กว่านายมันมีอีก300 กว่านายเป็นกำลังเสริมด้วยครับ ของเรามี700 กว่านายครับก็ตายหมดเลยครับแล้วก็ฆ่าฝั่งศัตรูไปได้900 กว่านายครับทั้งฝั่งศัตรูเขาเหลือ600 กว่านายครับ ทำได้เต็มที่ดีสุดแล้วครับผม ก็เดี๋ยวไว้จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับโอ้เศร้ามากเลยไซโก้วันนี้มันมาอีกแล้วมาอีกระลอกหนึ่งแล้วฮะแต่ว่า มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ